อันนี้ก็หนูเอาเงินมาให้แม่น้องพาดเนาะพันหนึ่งนะคะ
แม่อะไรนะ
เด้อแม่พี่โอนมา
นะคะก็ขอบคุณแม่ FC นะคะ ขอให้คุณแม่ FC มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีชีวิตที่ดีนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่นะคะน้องพัดได้รับแล้วนะคะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบคุณนะคะ
อืมก็นั่นแล้วยังวะน่ะ
เป็นล้านแล้ว
อันนี้ค่ะล้างถ้วยด้วยค่ะเด้อ
เออขอบ
แม่แพมกับน้องน้ำฝนนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ FC ป้าถอนนะคะ
ไปก็ไปทื่อทางถ้ายุไป
เฮ้ย
FC ป้าถอนขอบคุณ
ไม่ทื่อทางก็ถึงตายแล้วมันไป
มา เบิ่งในอีแคมนะขี้ค้านนะไม่ต้อง
ค่ะ
เหลือยายหน่อยอีกคนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาไปใหายนะคะ
บอกมันนะเด้อเขาเฮอเท่านี้ของเจ้านะ
กราบขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณค่ะ
จะล้างหน่อยหนึ่ง
อ่าอันนี้ก็ เห็นกันไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เขาบอกมาส่งเลยยันแซงบ่มาหน้าจับกล้อง
เห็นทำไมจะไม่เห็น
เอาทำพี่
อ่า
อ่ะค่าล้างถ้วยของแม่รุจิลานะคะเด้อ
จ้า
ได้เอาใหายแล้วนะ
จ้าขอบคุณค่ะอยู่ดีมีสุขนะคะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวเช้า
ผู้ประสงค์ไม่ออกนามเด้อ
โอ้โหส่งมือออกน้ำ
เพิ่นเอาเฮอคนละพันเอาสามคน
อ๋อสามคน
เอา
อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้ โอเคเออครับผม
มีมีประสงค์ไม่ออกน้ำยังว่าเฮอเฮาสามคน
คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอ่าเนื่อๆนะเนาะเออขอให้
เนาะ น้องพัดก็ขอขอบคุณคุณแม่นะคะเนาะ
สาธุ
รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เด้อขอบคุณหลาย ๆ ครับ
อืม
ที่ส่งมาให้บอถิงก็เนาะอาจจะได้ไปใช้ตามจุดประสงค์ที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ หรือบอกกับบเนอาสิบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันนี้หรือเสียไปแจกขนมโรงเรียนบ่หมื้นี้
อืม เออ เอาไป
แต่ทำบุญต่อ
เอ้ย
ค่ะคิว
เออ
ก็ได้
อืม
บ่าวถินจะไปขอไปทำบุญต่อนะครับ น่าจะเดี๋ยวดูนะบ่าวถินกำลังอาบน้ำว่าจะเอานมไปแจกนักเรียนต่อนะครับเนาะขอขอบคุณเด้อได้บุญได้กุศลน้ำกันนะครับเด้อขอให้
สาธุค่ะ คุณแม่
ขอให้คุณแม่ได้บุญได้กุศลหลาย ๆ ครับ ขอบคุณครับ
อันนั้นคนละคิว คิวเจ้ายังไม่มา
คิวเจ้ายังไม่มามาเรียน
ไม่ไม่นี่ไม่มีเลี้ยงก็ไม่มี
เห็นไหม
เอาสวัสดีค่ะ คุณแม่หนูก็มอบเงินให้ส้มโอเลยเด้อค่ะได้มีสี่ร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ก็สู้ๆค่ะ
ค่ะ
สู้ๆสู้ๆเนาะ
คนละสองโลสองโลเลือกเอาเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ